ประเทศของเรากลายเป็นที่แบ่งปัน เสรีภาพอย่างเท่าเทียมกัน กับชนต่างด้าวต่างแดน โดยที่ไม่ต้องช่วยกันทะนุบำรุงภาษี ไม่ต้องช่วยกันถูกจัดเก็บภาษีแวตภาษีประจำปีก็ไม่ต้องจ่าย จ่ายเฉพาะไปซื้อข้าวของกินในเซเว่น แล้วก็จ่ายภาษีแวตในซองมาเม่น ในซองเซเว่น ในซองมาม่า ซองมาม่าในเซเว่น โอ้ยกะโหลกกะลา ฉันจะบอกให้นะ การไปเสี้ยมไปสอนให้เยาวชนคนของชาติเนี่ย เกลียดชาติเกลียดศาสตร์เกลียดกษัตริย์เกลียดตัวตนของตนเองเกลียดพ่อเกลียดแม่ตัวเองอะ พวกมึงเองเนี่ย กว่าจะโตมาตีนเท่าฝาหอยจนหอยเท่าฝาตีนอ่ะ มันก็เกิดจากพ่อจากแม่จากปู่ย่าตาทวดมึงเนี่ยเลี้ยงดูไม่ได้เอาขี้เถ้ายัดปากมึงไปซะก่อนนั่นแหละ กูถามเถอะว่าอีคนที่ไปสอนให้มึงเกลียดพ่อเกลียดแม่ สอนให้มึงเกลียดชาติเกลียดศาสนาของตัวเองอ่ะ คนเหล่านั้นเนี่ย พ่อแม่มันเลี้ยงดูมาไหม อีธนาทวย กลวยถอกหัวตั้งเนี่ย มันเนี่ยทุกวันนี้เนี่ย ก็กินหุ้นกินหับกับธุรกิจของพ่อมันที่พ่อมันเนี่ย เป็นคนทำธุรกิจมาทั้งหมด ขายอะไหล่รถ ขายอะไหล่รถยนต์ อยู่ในผืนแผ่นดินกูเนี่ยจากนะ ไม่มีบัตรประชาชนไทยด้วยขนอีเจ๊สมมาจากประเทศไต้หวัน ขนอีเจ๊สมมาจากไต้หวันพูดภาษาไทยก็ยังไม่ได้เลย ก็มาขายเบาะรถอะไหล่รถในประเทศกูเนี่ยพ่อมันทั้งนั้นแหละที่สะสมมา จนกระทั่งพ่อมันตุยไป ก็เหลือแต่อาจึงรุ่งเรืองกิจของมันที่ปะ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 อีปัดปัดอีปัดอีปัดอีปัดโทแยกพักแยกพวงกันไปเกิดอยู่เนี่ย ส่วนอีเจ๊สมแม่มันกลับมาจากไต้หวันจนป่านนี้ก็ยังพูดภาษาไทยก็ยังไม่ชัดเลยแต่ก็มามีคดีเกี่ยวกับที่ดินป่าสงวน ที่ดินสปก.รวมแล้วประมาณ 8,000 กว่าไร่ รวมทั้งอีหัวตั้งด้วย โอเคนะคะทุกคน ไอคนที่เสียนสอนเด็กเสี้ยมเด็ก ให้มีเสรีภาพให้พลาดอนภาพเป็นยังไงพึ่งเสรีภาพพลาดอนภาพมึงอ่ะเด็กที่มึงเสี้ยมเนี่ยอีกะโหลกกะลาหนังหมาไก่เนี่ยนู่นไปตกระกำลำบากนู่น อยู่ในคุกส่วนหนึ่ง อยู่เป็นพลเมืองชั้นสี่ที่อเมริกาส่วนหนึ่งไปเป็นซอมบี้อยู่ที่อังกฤษส่วนหนึ่ง มึงรู้ตัวหรือยัง มึงรู้หรือยังเด็กที่มึงถูกมึงเสี้ยมมึงสอนและเด็กที่ถูกเสี้ยมสอนให้มาอยู่ด่านหน้าติดคุกลูกหลานชาวบ้านติดคุกหมดยกเว้นพวกมึงยังไม่ติดคุกอ่ะฮะอีกะโหลกกะลาจำไว้นะคะ จำไว้ โตมาเนี่ย คนเราไม่ว่าจะเด็กไม่ว่าจะผู้ใหญ่ไม่ว่าจะคนแก่ไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่ม ล้วนแล้วแต่มันมีอายุขัยของมันพวกมึงอีกแป๊บก็แก่ อย่ามาสำเนียกได้ตอนแก่ค่ะ มึงต้องสำเนียกได้ตั้งแต่ตอนที่มึงเป็นเด็กนี่แหละมันถึงจะเท่ มึงต้องสำเนียกได้ตอนที่มึงเนี่ยยังเยาวชนนี่แหละมึงยังจะเท่ ขณะเดียวกันเนี่ย มือแบ่งเขาแบ่งเราแบ่งคนแก่แบ่งสลิ่มแบ่งคนโง่ คำถามคือไม่ใช่พวกมึงเหรอที่โง่กว่าพวกกูไม่ใช่พวกมึงเหรอที่โง่กว่า ที่ โดนคายตะขาบใส่ปากก็เชื่อเขาไปทั้งหมดไม่ใช่พวกมึงเหรอที่โง่อะ ค่ะ สลิ่มแก่และยากจนรวมทั้งโง่ด้วย ใช้ชีวิตอย่างเสรีมีคุณภาพ อยู่นอกตารางกันหมดเลยค่ะแต่ขณะเดียวกันไอ้พวกกะลาหนังหมาที่ฉลาด ขายปลาทวยรวยเพราะอะไร พ่อโกงชาติยังไม่รู้ตัวอีก ปรากฏว่า บอกว่าตัวเองเป็นคนฉลาดคนฉลาดอย่างมึงโดนคดี112กำลังจะติดคุกแหละไม่ติดคุกแหละไม่ใช่เหรอ ฮะถ้าคนฉลาดอย่างพวกมึงทำไม ชีวิตเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางแล้ว มีชีวิตคนฉลาดที่ไหนชีวิตเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางแล้ว มีชีวิตคนฉลาดที่ไหนที่ไปท้าทายอำนาจ ของกฎหมายบ้านเมืองแล้วมีชีวิตของคนฉลาด ที่ไหนเขาไปเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางเหมือนพวกมึงแล้วเหมือนโคตรพ่อโคตรแม่มึงพวกมึงแล้วฮะ ใช้ภาษีคนไทยให้ชีวิตที่เสรีกับพม่าให้ชีวิตที่เสรีกับกะเหรี่ยง ใช้ภาษีคนไทยไปดูแลให้กะเหรี่ยงให้พม่าให้เขมรมาเป็นบอร์ดประกันสังคมอย่างเงี้ยเหรอ พวกมึงต่อให้ไม่ได้เป็นเขมรแต่พวกมึงก็ใจเขมรค่ะที่ไปนั่งเป็นบอร์ดกันแต่ละคนนะ ทำไมมึงไม่บอกไปว่าบอร์ดประกันสังคม บอร์ดประกันตนของมึงแต่ละคนเนี่ยครึ่งหนึ่งอ่ะมาจากพวกเสื้อส้มที่มึง ส่งประกวดมา ทำไมมึงไม่บอกไอ้กทมเนี่ยทั้งทีมเนี่ยกทมทั้งทีมของอีชาชาชาก็พวกเสื้อส้มส่งประกวดทั้งหมดทำไมมึงยังไม่พูด มึงแห่กันเลือกมาเป็นล้านกว่าวันนี้กทมฝุ่นเต็มไปหมดเลยมึงไม่ด่าไอ้พวกเสื้อส้มมึงล่ะ วันนี้กทมชาชาชารวมทั้งทีมรองผู้ว่ากทมและอาจารย์อะไรทั้งหลายอีหาทั้งหลายเนี่ยมานั่งเป็นนะคะ เนี่ยทีมงานผู้ว่าก็ชาชาชาเนี่ยนะเสื้อส้มทั้งนั้นเลย มึงไม่ไปสั่งสอนมันหน่อยล่ะว่าทำไมกทมเวลานี้เนี่ยฝุ่น PM เต็มไปหมดทำไมพวกมึงต้องเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นโรคหาระบาดเพราะอะไรเพราะว่ากทมไม่ได้มีการทำความสะอาดของกทมให้สะอาดใช่หรือไม่ เพราะว่าผู้ว่ากทมรองผู้ว่ากทมทีมกทมไม่ได้มีความฉลาดอย่างแท้จริงไม่ได้เจ๋งจริงนอกจากการหิ้วถุงแกงใช่หรือไม่ทำให้ชีวิตคนกทมถึงลำบากทุกวันนี้ใช่หรือไม่ ทำไมกทมถึง ไม่มี ทำไมถึงมีแต่ตึกถล่ม ทำไมถึงมีแต่อากาศสกปรกทำไมถึงมีแต่ฝุ่น PM ทำไมถึงมีการก่อสร้างที่เป็นเนี่ยปลักหักพังทำไมมีการก่อสร้างที่ไม่เป็นระเบียบทำไมไม่มีการล้างคูคลองทำไมไม่มีการจัดระเบียบสังคมทำไมไม่มีการจัดระเบียบทางเท้าทำไมไม่มีการจัดระเบียบ สุขอนามัยอาหารต่างๆที่อยู่ตามตะเข็บ ถนนต่างๆของกทมทำไมไม่มีการจัดระเบียบ คลองส่งน้ำต่างๆทำไมไม่มีการจัดระเบียบเพื่อมีการป้องกันน้ำท่วมทำไมไม่มีการดูดน้ำสกปรกตามคูคลองต่างๆทำไมไม่มีการจัดระเบียบทำไมไม่มีการจัดระเบียบชนต่างด้าวทำไมไม่มีการจัดระเบียบในการตรวจตราทำไมไม่มีการจัดระเบียบบรรดาพวกซอมบี้ที่ไปนอนอยู่ตามที่ต่างๆทำไมไม่มีการจัดระเบียบคนเร่ร่อนทั้งหลายทำไมไม่มีการจัดระเบียบหมาเร่ร่อนทำไมไม่มีการจัดระเบียบแมวเร่ร่อนทำไม ให้เขตสำนักงานเขตต่างๆ ไปฉีดยากันยุงยาฉีดยุงฉีดท่อระบายน้ำฉีดอะไรต่างๆเพื่อป้องกันโรคระบาดยุงกัด ทำไม ในพื้นที่ชุมชนของพวกเธอในกรุงเทพมหานครเนี่ย เธอได้ยินเสียงได้ยินการแถลงข่าวของผู้ว่ากรุงเทพในการจัดระเบียบพวกนี้หรือไม่ในการจะดูแลเขต ในการให้ไปกระตุ้นต่อมให้ผู้อำนวยการเขตต่างๆเนี่ย นะมาคอยตรวจตราสุขอนามัยของพี่น้องประชาชนตามพื้นที่ต่างๆบ้างหรือไม่ทำไมเธอเห็นนโยบายพวกนี้บ้างไหมอ่ะ ใช่หรือไม่ เธอเข้าใจที่พูดไหม ดร.มัลลิกากำลัง หัวฟูหัวปุ่นหมดเลยตอนนี้กำลังหัวฟูหัวบุญนะคะ อยากทราบเรื่อง ด็อกเตอร์ไป สนามบินค่ะ ตอนนี้กำลังไปสนามบิน ตอนนี้กำลังไปสนามบิน ไปรับหลานๆที่สนามบิน เพราะว่าหลานๆเขาพาคุณย่ามาตรวจหัวเข่า มาสักวันสองวัน มากันทั้ง แก๊งเลย ฝึกให้หลานๆเนี่ย ดูแลปู่ย่าตายาย แล้วก็ฝึกให้หลานๆดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เวลา คือคุณย่าจะต้องมาพบแพทย์เนี่ยเพื่อตรวจหัวเข่าวันที่3ก็ให้หลานๆทั้ง3คนแบ่งหน้าที่กันทำแล้วก็ ให้พาย่าขึ้นเครื่องเข็นรถเข็นย่า แล้วก็เวลาย่าเจ็บป่วยเนี่ยไม่ว่าจะเรียนหนังสืออยู่หรืออะไรก็จะต้อง พาย่ามาเข้าโรงพยาบาลก่อน ประมาณนี้เราจะสอนกันแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก1 ขวบ 2 ขวบ สอนทั้ง3คนแบบนี้มาโดยตลอดเลยเราจะไม่มีการสอนเด็ก ให้แบบ พอดีย่าเจ็บหัวเข่าต้องมาโรงพยาบาลแต่ว่าหลานไม่ว่างไปเรียนหนังสือเถอะเราจะไม่ทำอย่างนั้นเรียนหนังสือเนี่ยหยุดได้1 วัน 2 วัน 3 วันหยุดเป็นอาทิตย์ก็หยุดได้ เรียนไม่ทันก็เรียน ฝึกเดี๋ยวก็ทันเอง นะ แต่เราจะฝึกเนี่ย IQ และ EQ ไปพร้อมกัน เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เราจะไม่ทิ้งปู่ย่าตาทวดเนี่ยให้เขาเนี่ยเจ็บออดๆแอดแอดโอยโอยเสร็จแล้วลูกหลานก็ไปนั่งเล่นกับเพื่อนกับฝูงแล้วก็ไปเรียนหนังสืออย่างใจสบายใจฉ่ำโดยที่ไม่รู้ นะคะสำนึกสำเนียกจิตสำนึกเราไม่ปลูกฝังเขาว่าเขาจะต้องดูแลปู่ย่าตายายอย่างไรต่อไปถ้าเกิดเราแก่ขึ้น ก็คงจะไม่มีใครมาดูแลเราถ้าเกิดเราไม่ฝึกลูกหลานตั้งแต่3 ขวบ จำไว้นะคะอีเจ มึงอย่าว่าอุ้ยหาโรงเรียนฝรั่งให้ลูกเรียนปีละ5 ล้านจ่ายตังค์ปีละ5 ล้านให้ลูกมีอนาคต อนาคตหาผัวฝรั่งนะสิ อนาคตลูกมึงก็ได้ผัวฝรั่งนะสิ แล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศต่างด้าวต่างแดนแล้วก็ทิ้งมึงให้แก่อยู่ที่บ้านนะสิ ส่งลูกไปเรียนอังกฤษอังกอย เสร็จแล้วลูกก็ต้องไปมีผัวอยู่ที่เมืองฝรั่งเสร็จแล้วก็ทิ้งพวกมึงแก่ๆอยู่ที่บ้านนะสิ เสร็จแล้วมึงก็ นะ กูจะบอกมึงให้ สั่งสอนลูกหลานแบบสังคมไทยนี่แหละ โดยเฉพาะสั่งสอนลูกหลานแบบสังคมไทยล้านนานี่แหละสังคมไทย original ของเราสังคมไทยล้านนานี่แหละดีที่สุด มึงอายเขาไหมมึงเห็นทหารเกณฑ์อายุ18 19อ่ะ ไปเป็นทหารเพราะว่าอยากจะให้ยายสบายไปเป็นทหารเพื่อจะได้เบี้ยเลี้ยงวันละ100 200เนี่ยส่งไปให้ยายซื้อข้าวกินน่ะมึงเห็นทหารไหมล่ะ มึงดูดิเด็กต่างจังหวัดอ่ะ โตมาเป็นเด็กกำพร้า ปู่ย่าตาทวดเดินไม่ได้เขาต้องไปเป็นทหารเพื่อไปเอาเบี้ยในการไปรบเนี่ย มาซื้อข้าว ให้ปู่ย่ากินมึงอายเขาไหมล่ะ เพราะฉะนั้นพวกมึงเป็นคนรวยๆอ่ะสวยๆหล่อๆอย่ามานั่งอวดร่ำอวดรวยอวดปลาเงินปลาทองกัน เพื่อที่จะอวดว่าลูกเรียนโรงเรียนฝรั่งลูกเรียนโรงเรียนไฮโซโอโถงลูกเรียนโรงเรียนเสียค่าเทอมเป็นล้านเหมือนอีเด็กกะโหลกกะลา อีเด็กกะโหลกกะลาบางคนที่เพิ่งรวยอ่ะ โอ้ยไปซื้อโรงเรียนให้ลูกเข้า กูก็เข้าใจมึงรวยมึงก็ควรจะซื้อโรงเรียนให้ลูกเข้าแหละโอ้ย ค่ะ แต่กูเห็น ถ่ายคลิปออกมาโดนลูกตบหน้าอีควาย ถ่ายคลิปออกมาให้ลูกตบหน้าเล่นอีโง่ ลูกมึงนอกจากเนี่ยจะโตมาเนี่ยเป็นเด็กก้าวร้าวและเป็นเด็กไม่ดีตบหน้าแม่มึงได้ ต่อไปเนี่ยลูกมึงก็จะไปตบหน้าคนอื่นและต่อไปลูกมึงอ่ะก็จะไปตบหน้าผัวและต่อไปลูกมึงก็จะเป็นสันดานไม่ดีเป็นคนที่อยู่ในสังคมและไม่สามารถเข้ากับใครได้แล้วก็จะเป็นภาระสังคมด้วยมึงจำไว้ด้วยแล้วก็เป็นภาระของคนในสังคมอย่างพวกกูนี่แหละต้องมานั่งทนดูแล้วเสร็จแล้วพวกก็ต้องมานั่งไฟกับพวกกูอีกเข้าใจไหม เออ อันนี้กูจะบอกมึงให้เลย <clears throat> พวกฉันนี่สั่งสอนลูกหลานเหมือนกับที่พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดสั่งสอนพวกฉันนี่แหละ เราเคยดูแลปู่ย่าตาทวดอย่างไร เราก็สอนลูกๆหลานๆให้ดูแลปู่ย่าตาทวดแบบนั้น เงินทุกบาททุกสตางค์มีคุณค่า เขาจะต้องฝึกในการที่จะ <coughs> ทำงานและให้ได้เงิน เด็กๆพวกนี้ฉันสอนมาตั้งแต่1 ขวบ 2 ขวบ รู้จักเก็บออมรู้จักเก็บเงินเก็บไว้ใน ออมสิน จะซื้อขนมเนี่ยก็ไปหยิบเงินของตัวเองออกมาไม่ใช่ขอไปเรื่อยเปื่อยทำงานพับกระดาษพับนั่นพับนี่แพ็คของส่งของนู่นนี่นั่น ช่วยแม่ ใส่ช่วยแม่ <clears throat> ทำเอาแคบหมูใส่ซองเนี่ยทำหมดเด็กๆพวกนี้ฝึกมาตั้งแต่ 2-3 ขวบเลย1 ขวบแม่งก็ฝึกแล้ว ช่วยปู่ยกต้นไม้ ยกอะไรได้ก็ยก ช่วยกวาดบ้านช่วยล้างห้องน้ำสอนหมด แล้วกับสอนหมดล้างห้องน้ำคุณย่าคุณยาย บางทีคนงานเขาอาจจะทำไม่ทัน สระผมให้คุณย่าสอนหมด <coughs> ต้องอย่างนี้เลยแหละ ฉันจะบอกให้ เอ้าโทรศัพท์กูอยู่ไหนวะเนี่ย สวัสดีทุกคน คือที่พูดเนี่ยไม่ได้อวดหรอก แต่ว่าที่พูดเนี่ยเพื่อที่จะบอกให้ทุกคนทราบว่า วิธีของบ้านใครก็ไม่เหมือนกัน แต่วิถีที่เราเนี่ยสามารถทำได้ก็คือเด็ก กำลังเป็นวัยเรียนรู้ 2-3 ขวบเจนอัลฟาเนี่ยเรายังสามารถสอนเขาได้ไม่มีที่ไหนหรอกผ้าขาวอ่ะที่เราเนี่ยจะใส่สิ่งที่มันเป็นสีสันอะไรให้เขาอ่ะ ไม่ได้ เด็กเป็นผ้าขาวเราจะต้องสามารถใส่อะไรที่มันเป็น ประโยชน์ ต่อสังคมได้แต่ไม่ใช่ว่า ไปละเลงอะไรก็ไม่รู้ นะ เครื่องยังไม่ลงมั้ง อ๋อลงแล้วเนี่ย ลงเครื่องยังป้าถึงสนามบินแล้ว มา เที่ยง 45เออฉันเข้าไปซื้อผักโอ้ยตายละ ผักมันต้องอยู่ชั้น2นะ นะต้องวน ขับวนเอาดีกว่าขี้เกียจลง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขี้เกียจลง ขับวนช้าๆก่อนดี <coughs> โครงการหลวงอะ ไปซื้อไอ้ผัก มาสนามบินดอนเมืองนะเธอฉันชอบที่จะเข้าร้านโครงการหลวงที่จะไป เพราะว่าแม่ฉันน่ะเป็นคนชอบกินผัก ชอบกินผัดผักชอบกินมือผัก ทุกอย่างต้องมีผักกับแม่ฉันน่ะ เดี๋ยวมาแกก็ต้องมานั่งแกงผักกาดอีกคอยดู สวัสดีค่ะทุกคน ดร.มัลลิกาเอง วันที่8เป็นคิวอมรินทร์ วันที่5ได้เลย กี่โมงนะ